เกมใหม่ของ WePlay เกม OT ผีสิง เกมนี้เป็นเกมแนวเอาตัวรอดในเมืองสมัยใหม่ เอาตัวรอดจากหัวหน้า เราเป็นฝ่ายพนักงาน วิธีเล่นก็คือเราต้องไปหาที่นั่งทำงาน พอได้ที่แล้วเราก็จะมานั่งทำงานเพื่อผลิตเหรียญ เหรียญที่เราผลิตมาเพื่อใช้สร้างหรืออัปเกรดพวกโต๊ะทำงานหรือว่าประตู เพื่อกันหัวหน้าไม่ให้เข้ามาหาเรา การเอาตัวรอดใน 10 นาทีเราจะเป็นฝ่ายชนะ เริ่มเดินออกมาแล้ว เดินมาหาเราคนแรกเลย ซึ่งเรามี skill ก็เลยเดินไปทางอื่น ฝ่ายของพนักงานจะมีเหรียญพนักงานกับเหรียญน้ำ เหรียญพนักงานจะได้จากโต๊ะทำงานหรือสิ่งปลูกสร้างบางชนิด เหรียญน้ำจะได้มาจากสิ่งปลูกสร้างน้ำ ทั้งคู่นี้ก็ใช้เพื่ออัปเกรดสิ่งก่อสร้าง โดยสิ่งปลูกสร้างของพนักงานจะมีหลายอย่าง ฝ่ายพนักงานจะชนะได้ต้องมีผู้รอดชีวิตอย่างน้อยหนึ่งคน หรือว่าต้องจัดการหัวหน้า แล้วเราก็เป็นฝ่ายชนะเพราะจัดการหัวหน้าได้แล้ว แล้วถ้าเราเป็นฝ่ายหัวหน้า ตรงข้ามเลยก็คือเราต้องกำจัดพนักงานทั้งหมดเพื่อชนะ เราต้องโจมตีประตูของพนักงาน เมื่อทำลายประตูได้ เราจะสามารถจัดการพนักงานได้ เราต้องกำจัดพนักงานให้ครบทุกคน แต่ถ้าครบ 10 นาทีแล้วยังเหลือพนักงานแม้แต่คนเดียวเราก็จะเป็นฝ่ายแพ้